ช้างเผือกคุณพระนะครับแต่ถึงเวลาตรงนี้นาทีนี้สำคัญอย่างยิ่งนะครับระหว่างโรงเรียนเทพลีลากรุงเทพและก็โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกรุงเทพมีเพียงหนึ่งโรงเรียนเท่านั้นนะครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบที่สอง
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญนะครับคือลูกหลานไทยทั้งนั้นได้มาสำแดงฝีไม้ลายมือเพื่อที่จะรู้ตัวตนเพื่อที่จะรู้ว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนและควรจะแก้ไขอะไรพัฒนายังไงต่อไปนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ เอาละครับไปที่คณะกรรมการทั้ง3ท่านแล้วครับ ขออนุญาตเริ่มที่ท่านอาจารย์ธีระผู้มณีครับ แต่ละโรงเรียนนั้นเป็นยังไงครับเชิญครับ
ขอเริ่มที่โรงเรียนเทพลีลาก่อนนะครับ
ครับ
ผมดูแล้วเนี่ย ไอการบรรเลงช่วงยากๆของเธอเนี่ย มันทำได้ ค่อนข้างที่จะ ไม่มีอะไรพลาดพลั้งมาก ส่วนในเรื่องของแนวเพลงเนี่ย ครูฟังว่า มันค่อนข้างธรรมดาไปนิดนึง นะครับ แต่มาถึงข้อดีของเธอของโรงเรียนเทพลีลาเนี่ย นักร้องครับ นักร้องเนี่ยนำเสนอในเรื่องของอารมณ์ได้ดีมากนะครับ ดวงตาตี่ๆของเธอเนี่ยสามารถสะกดคนดูได้นะครับโดยเฉพาะกรรมการเนี่ยเธอกวาดสายตาไปปั๊บต้องดูอ่ะ ครูต้องดูว่า เธอร้องอะไรเนี่ยมันน่าสนใจแล้วก็ฟังแล้วก็เข้าใจบทเพลงที่เธอนำเสนอมาส่วนดนตรีที่สอดรับนั้นก็ แหม <coughs> ขอชื่นชมวงสากล
ครับ
เล่นได้แน่นนะครับช่วงที่ จูดิสันส่งเข้าท่อนแต่ละท่อนเนี่ยทำได้ดีนะครับส่วนซอด้วงกับขลุย ทำได้ดีครับนึกว่าจะเพี้ยนนะซอด้วงเนี่ยคู่นี้เขาทำได้ดีนะคงจะซ้อมกันมานานนะครับกลับมาที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยวิธีการนำเสนอมันนึกไม่ถึงว่าเด็กในกรุงเทพซนๆอย่างนี้ผมว่าซนทุกคนน่ะ
ครับ
จะอยู่ในบังคับของเสียงเพลงได้แล้วก็ทำได้ดีนะฮะทำนองเพลงได้เรียบเรียงเพลงมาน่าฟังนะครับส่วนคะแนนนั้น จะออกทางโรงเรียนอะไรก็ได้นะฮะเพราะว่า มันคู่คี่สูสีกันมากนะครับ
มาที่ท่านอาจารย์ชยุทธตัวสง่าครับ
ก็ไปที่เทพลีลานะครับ ก็ตอนช่วง intro เข้ามาเนี่ยขลุ่ยเป่าดีส่งไปที่กีตาร์มาเล่นนะครับกีตาร์ตอนนี้ตอนช่วง intro เนี่ยเล่นเพี้ยนนิดนิดนะครับแล้วก็ ไป brass มาเป่านะครับ brass เป่านี่เป่าดีมากชอบนะครับแผงหลังนี่แน่นแน่นหนาดีนะครับแล้วก็ตอน ระนาดเอกเนี่ยเล่นเป็นแค่ซอสเฉยๆผมไม่เห็นทักษะการเล่นของระนาดเลยเข้าใจว่าคงออกแบบมาอย่างนั้นทั้งระนาดเอกระนาดทุ้มเลยนะครับแล้วก็ เปิงมังผมว่าตอนที่โซโล่กับทิมเลตเนี่ยผมว่าเปิงมังจังหวะเป๋นะครับ มันไม่ใช่ทำนองเพลงผมฟังอยู่สองรอบเลยนะครับผมว่ามันเป๋ก็มาทางกรุงเทพคริสเตียนนะครับขึ้น intro มาด้วยอะไรว่าอะไรนะเครื่องระนาดฝรั่งเมื่อกี้ไวบาโฟนนะฟังน่าสนใจดีนุ่มนวลมีการใช้แฉสร้างอารมณ์ขึ้นมาแล้วก็แต่วิธีการเล่นก็น่าจะเป็น แบบเปียโนเยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงเล่นเป็นลูกระนาดฝรั่งผมก็อยากฟังครับชอบพอเข้าช่วงเร็วเนี่ยระนาดคิดออกแบบมาได้ดีนะครับสองอันน่ารักแต่ผมก็จับผิดการเล่นคู่แปดยาวไปนิดนึงนะ ทำนองมันเร็วพอยาวปุ๊บเขาหมดก่อนมันก็ทำให้รู้สึกเราเมื่อยมันเมื่อยมันเพลงมันสั้นแล้วก็ทำให้ มันจะเกิดไปไม่รอดส่วนเรื่องร้องในการประกวดครั้งนี้ไม่ได้ระบุว่าเป็นเพลงร้องที่จะต้องให้คะแนนกับร้องครึ่งหนึ่งดนตรีครึ่งหนึ่งไม่ใช่ก็ผมก็คิดว่าเป็นร้องคือเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งเท่านั้นเองนะสรุปแล้วก็เล่นได้มาตรฐานบาสมีส่วนทำให้วงนี้ฟังดูดีมากแล้วก็การให้ sound ในคีย์บอร์ดดูดีมีราคามากครับ
เอาละครับ มาที่ท่านอาจารย์อัศรวุฒิครับ
น้องๆจากโรงเรียนเทพลีลา มันเหมือนกับเราฟังเอาเรื่อง ฟังแล้วมันมีเรื่องราว กับอีกฟากหนึ่งกรุงเทพคริสเตียนเป็นเรื่องของการฟังเอาเล่น แน่นอนการเอาเรื่องสิ่งที่เราจะสามารถทำให้คนรู้เรื่องได้มากที่สุด คือภาษาพูด ซึ่งมันมาอยู่ในบทเพลง ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเทพลีลาเรื่องของเนื้อร้องนั้นดีมากผมชอบนะครับ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งคือการที่เราใช้ เราเล่าเรื่องมาในอารมณ์หนึ่ง แล้วเราก็หักมุมไปกับ แนวดนตรีอีกลีลาหนึ่ง เพราะฉะนั้นรอยต่อระหว่างการที่เราร้องมีคำร้องที่มีน้ำหนัก มีเรื่องราว มีความจริงจังกับมัน กับการที่เราแปลเปลี่ยนไปเป็นดนตรีที่เป็นลาตินที่เป็นมีความสนุกสนาน ตรงนั้นตรงกลางตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องมีตัวเชื่อมที่มีเหตุผลเพียงพอข้ามมาที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่า เสน่ห์ของเขา นะครับ เมื่อเขาผลิตเสียงออกมาจากเครื่องดนตรีของเขาเนี่ยทำให้เห็นว่าเอ้ยผู้ชายธรรมดาคนนี้เนี่ยมันมีอารมณ์อะไรด้วย ถ้าน้องๆโตกว่านี้อีกสักหน่อยเนี่ยสาวๆโรงเรียนเทพลีลาต้องระมัดระวังหน่อย นะครับพอดูแล้วว่าแต่ละคนมีเสน่ห์แล้วก็ ไม่น่าไว้ใจสักเท่าไหร่ในอนาคตนะครับถ้าดูกันแล้วนะครับแล้วยิ่งกับสไตล์เพลงที่มันเป็นเรื่องของการเอาเล่นจริงๆ มันเป็นเรื่องที่สนุกสนานและทุกคนฟรีหมดในการที่จะ แสดงอารมณ์ของตัวเอง ส่วนในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัว ผมมองเห็นว่าคล้ายกัน คลึงกันว่าเราคงไม่ใช่เป็นนักดนตรี ที่แยกออกไปแล้วจะเป็น soloist ที่เก่งกาจแต่เรารวมกันแล้วเรามีพลังมากและไม่เหมือนใครนะครับ ก็ขอให้กำลังใจกับทั้งสองโรงเรียนนะครับ
ครับผมครับ แหมเอาขออนุญาตให้ถอนหายใจคนละครั้งหนึ่งสองสาม แหม สองโรงเรียนที่ประชันกันในวันนี้นะครับ โรงเรียนเทพลีลากรุงเทพ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย มีเพียงหนึ่งโรงเรียนเท่านั้นนะครับที่จะเข้าสู่รอบที่สองของช้างเผือกคุณพระ อยู่ในซองนี้ครับ คณะกรรมการทั้งสามท่านให้คะแนนต่างคนต่างให้ เจ้าหน้าที่รายการคุณพระช่วยรวบรวมแล้ว คำตอบ คำตัดสินอยู่ในซองนี้ผมไม่รู้คณะกรรมการทั้งสามท่านก็ไม่รู้ ชนะก็ต้องไปอีกไกล แต่จงภูมิใจครับรางวัลใหญ่รออยู่นะครับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนั่นก็คือเข็มกลัดพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมทุนการศึกษา 100,000 บาทรออยู่กับรางวัลยิ่งใหญ่ขนาดนี้กับความภาคภูมิใจ ทั้งตัวเองครอบครัวและสถาบัน โรงเรียนที่จะเข้าสู่รอบที่สอง ช้างเผือกคุณพระ ได้แก่ โรงเรียน กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ กรุงเทพคริสเตียนปรบมือให้กับเทพลีลาหน่อยครับ เทพลีลาปรบมือแสดงความยินดีกับกรุงเทพคริสเตียนหน่อยครับ ทั้งสอง